เวลาที่ครูอ้อสอนท่า squat เนาะหรือท่า Goddess Pose นะคะ เพื่อช่วยในการเปิดสะโพกเราจะฝึกแค่ ห้า ครั้งก็พอแล้วครูจะได้เพิ่มเทคนิคอื่นๆไปให้ กางขาให้กว้างกว่าระดับสะโพก กว้างเพียงพอที่คุณแม่รู้สึกว่าเรายืนอย่างมั่นคงชี้ปลายเท้าออกเล็กน้อย หายใจเข้า เมื่อหายใจออกงอข้อศอกเท่าที่เราทำได้นะคะ งอเข่าที่เราได้ยืดหน้าอก แล้วหายใจเข้า หายใจออก นี่คือเสียง sigh out นะคะ เดี๋ยว sigh out ยาวๆไปกับอ้ออีกสี่รอบ สี่ สาม สอง และ หนึ่ง เช่นเดิม อย่างท่ายืนท่าพวกนี้นะคะ หากหนึ่ง คุณแม่เข้ามาสู่ตั้งแต่สัปดาห์ที่ สามสิบหก เป็นต้นไป มีอาการปวดหลัง ปวดเข่า ปวดข้อสะโพกใดๆก็แล้วแต่ และนะคะ น้ำคร่ำยังไม่แตก ไม่มีภาวะแทรกซ้อนใดๆ ครูอ้อแนะนำฝึกท่ายืนเหล่านี้ ในสระว่ายน้ำ หรือเดินเดินเดินเยอะๆในสระว่ายน้ำ เพราะการที่เราอยู่ในน้ำ น้ำช่วยลด ความปวดโดยการเอาน้ำหนักตัวของเราเนี่ยออกไปเกินครึ่งเลย ทำให้เวลาที่เราออกกำลังกายในน้ำเรารู้สึกผ่อนคลายมากยิ่งขึ้นนะคะ ลูกก็อยู่ในสระว่ายน้ำเล็กๆในครรภ์ของเราเช่นเดียวกัน เขาก็รู้สึกผ่อนคลายเวลาที่เราขยับ เช่นเดียวกันเราก็จะรู้สึกผ่อนคลายเวลาที่เราขยับในสระว่ายน้ำขนาดที่กว้างขึ้นเนาะ คราวนี้นะคะ ให้เท้าข้างหนึ่งอยู่บนเก้าอี้ อย่างที่พ่อบอกนะ ไม่จำเป็นต้องเป็นเก้าอี้แบบนี้ก็ได้ เป็นม้านั่งก็ได้ เราฝึกเพื่อที่ให้นะคะ สะโพกของเราข้างหนึ่งเนี่ย มันเขาเรียกว่า asymmetric ก็คือไม่สมมาตรกัน เวลาที่เราฝึกบางท่าบางทาง มันก็จะ ช่วยเปิดสะโพกมากยิ่งขึ้น เท้าข้างหนึ่งอยู่บนเก้าอี้ เท้าอีกข้างอยู่ที่พื้น ขยับเพื่อให้เรายืนได้อย่างมั่นคง แล้วจากท่าเมื่อกี้เลย squat งอเข่า ดันก้นของเราไปทางฝาผนังด้านหลังนะคะ เพื่อที่เราจะไม่ได้ปวดเข่านะจ๊ะ ห้า สี่ สาม สอง และ หนึ่ง จากท่านี้เหยียดขาทั้งสองข้าง หายใจเข้าและหายใจออก วาดแขนด้านขวาขึ้นเหนือศีรษะให้รู้สึกการยืดยืดของสีข้างด้านขวา หายใจออก หายใจเข้า สี่ ใช้ช่วงเวลานี้นะคะ ฝึกการหายใจ ให้การหายใจออกของเรา ยาวกว่าการหายใจเข้า รู้สึกถึงการผ่อนคลายโดยเฉพาะกล้ามเนื้อรอบๆใบหน้าต้นคอหัวไหล่ อีกหนึ่งรอบค่ะ หายใจเข้าลึกๆ และหายใจ แล้วค่อยๆมองไปที่พื้นก่อนนะจ๊ะ ขยับตัวขึ้นมา ช้าๆ โอเค แล้วใครอยากจะขยับสะโพก รู้สึกว่ายืนได้นานกว่านี้ ค่อยๆหมุนสะโพกนะคะ ไปทางด้านซ้าย ห้า สี่ สาม สอง และ หนึ่ง คราวนี้เปลี่ยนไปอีกข้างบ้าง เริ่มจากท่าสควอตเช่นเดิม เท้าด้านขวาอยู่บนเก้าอี้นะคะ โดยที่เราขยับเท้าด้านซ้ายออกเล็กน้อย ชี้ปลายเท้าออกเล็กน้อยเพื่อให้การยืนมั่นคงมากขึ้น หายใจเข้า หายใจออก ห้า สี่ สาม สอง และ หนึ่ง เหยียดขาด้านขวา หายใจเข้า และหายใจออก เช่นเดิม ย้ำเตือนกับตัวเองนะคะ ให้การหายใจออกของเรา ยาวกว่าการหายใจเข้า เหยียดยืดสี่ข้าง นอกจากที่จะช่วยเพิ่มพื้นที่ให้กับปอดในการขยายเพิ่มออกซิเจนแล้วนะคะ ยังเป็นการเตรียมพร้อมเนาะ การที่เราเหยียดยืดสี่ข้างบ่อยๆนะคะ ก็ช่วยลดและป้องกันผิวแตกลายได้เช่นเดียวกันนะ อีกหนึ่งรอบค่ะ หายใจเข้า หายใจออก มองไปที่พื้นก่อน แล้วค่อยๆขยับตัวขึ้นมาช้าๆ เช่นเดียวกัน งอเข่าด้านขวาเล็กน้อย แล้วขยับสะโพก หมุนสะโพกเบาๆ ไปทางด้านขวา ห้า สี่ สาม สอง และ หนึ่ง แล้วค่อยๆนะคะ ขยับเท้าด้านขวาลง คราวนี้หันหน้าเข้าไปหาตรงเก้าอี้นะจ๊ะ เราจะ modify นะคะ ดัดแปลงท่าทาง โดยเฉพาะท่าทางที่เรียกว่าท่า down dog หมาก้มหมาเงยนะคะ จากท่านี้หมาก้ม อ่า ถ้าใครที่ฝึกโยคะบ่อยๆเนาะ อันนี้ก็จะเป็นท่า downward facing dog ใช่ไหมคะ แล้วเราก็มาในท่า upward dog คราวนี้ในคุณแม่ อ่า เราดัดแปลงท่าได้โดยที่เรานะคะ ยังรู้สึกถึงการทำงานของกล้ามเนื้อกลุ่มเดิมในแบบที่เรียกว่าปลอดภัย แล้วคุณแม่ดัดแปลงทำได้ หายใจเข้า แขนสองข้างเหยียด ขาทั้งสองข้างเหยียด มองไปที่พื้นที่ระหว่างนะคะ เท้าทั้งสองข้าง หายใจเข้า ดันตัวทางด้านหน้าเท่าที่ร่างกายของเราทำได้ บางคนโอ้ยครูขา หนูไม่ค่อยได้ฝึกขอแค่นี้ได้ไหม ได้เลย บางคนฝึกโยคะมานาน ก็ดัดแปลงท่าเอาเท่าที่เราทำได้นะคะ หายใจออก เหยียดยืดนะคะ กล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังของเรา right hamstring left hamstring หายใจเข้า ดึงไหล่ออกห่างจากใบหู เอาเท่าที่เราทำได้เนาะ หายใจออก บางคนดัดแปลงแค่นี้เลย สี่ สาม สอง และหนึ่ง ขยับก้นไปซ้ายขวานะคะ ให้รู้สึกถึงการผ่อนคลายจะงอเข่าเล็กน้อย หรือเหยียดขาแล้วแต่ความรู้สึกของคุณแม่แต่ละคนเลยนะจ๊ะ หลับตาเช่นเดิมนะคะ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะ ผ่อนคลายกล้ามเนื้อรอบๆดวงตา ใบหน้า บริเวณกรามผ่อนคลาย แล้วค่อยๆนะคะ ขยับตัวขึ้นมา ช้าๆ หมุน ลงช้าๆ ผ่อนคลายเช่นเดิม จากเริ่มแรกให้เราฝึกหายใจเข้า ออก หายใจเข้า สาม สอง หนึ่ง แล้วอีกหนึ่งท่านะคะ คราวนี้มีคุณแม่ถามออกเข้ามาว่าผู้ขาคำว่า curve walk คืออะไร curve walk ก็คือการที่ คุณแม่เนี่ยเดินบ่อยๆ โดยที่เดินนอกบ้านเนาะ curve walk ก็คือว่าไอ้ curve เนี่ยภาษาอังกฤษก็คือไอ้ตรงทางเท้านั่นเองนะคะ ให้เท้าข้างหนึ่งของเราอยู่บนทางเท้า แล้วเท้าอีกข้างอยู่ตรงพื้นถนน เพื่อให้เกิดการไม่สมมาตรของของสะโพกทั้งสองข้าง แล้วเวลาที่เราเดินลักษณะจะเป็นแบบนี้ จะสังเกตว่าเราพยายามดันนะคะ ให้น้ำหนักของหัวของน้องเนี่ยดันไปสู่ตรงบริเวณเชิงกราน เพื่อทำให้เกิดการคลอดง่ายขึ้น เพราะเกิดการดันจะทำให้บริเวณเนาะ เซอร์วิกหรือตรงปากมดลูกเนี่ยเกิดการผ่อนคลาย นุ่ม แล้วเปิดกว้างนำไปสู่การคลอด เพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าคุณแม่เข้ามาสู่สัปดาห์ที่ สามสิบเก้า เป็นต้นไปนะคะรู้สึกว่าโอ้ยครูขามันไม่เกิดการเจ็บครรภ์คลอดเลยแหละ curve walk เลย ไปที่ถนนแต่ก็ระมัดระวังด้วยนะอ่ะเป็นถนนในหมู่บ้านแล้วกันเพื่อความปลอดภัยเดินแบบคุณสามี เท้าข้างหนึ่งอยู่บนทางเท้า เท้าอีกข้างอยู่บนถนน เดินกลับไปมาแบบนี้อย่างน้อย สิบห้าถึงสามสิบ นาทีต่อวัน ตอนนี้ถ้ามันไม่มีสังเกตว่าครูอ้อใช้เท้าด้านหนึ่งนะคะ วางไว้ที่ตรงไอ้ตรงบล็อกโยคะ เท้าอีกข้างหนึ่งวางแบบนี้ก็ได้ก็ปลอดภัยเช่นเดียวกัน สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง และ หนึ่ง สมมุติเดินไปได้ละสิบห้านาที คราวนี้เปลี่ยนไปอีกข้างบ้าง ขยับขึ้นและลง ที่น้ำหนักตัวคุณแม่จะรู้เลยว่าข้างไหนที่หนูน้อยดันหัวลงนะคะ บางทีทิศทางหัวเขาเนี่ยจะดันที่ตรงสะโพกด้านใดด้านหนึ่งมากกว่า คุณแม่ก็จะรู้สึกผ่อนคลายและอยากเดินด้านนั้นมากกว่าเนาะ ไป สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง และ หนึ่ง ผ่อนคลาย อ่า พอมีไอเดียแล้วว่าคำว่า curve walk คืออะไร หรือแม้กระทั่งนะคะ เรามีคุณแม่บางคนนะที่คุณสามีเป็นชาวต่างชาติเนาะ แล้วก็เกิดเหตุการณ์เช่น เตรียมคลอดในฝรั่งเศส เตรียมคลอดใน ยู เค นะคะ หลายๆท่าที่อ้อแนะนำก็คือ ถ้าไม่สามารถไปเดินนอกบ้านได้ ตอนนี้กรุงเทพเชียงใหม่ พี เอ็ม สองจุดห้า ครูหนูไม่อยากเดินข้างนอกเลย หนูอยากจะฝึกในบ้านได้ไหมคะ อีกหนึ่งท่าที่อ้อแนะนำนั่นก็คือ ท่าเดินเข่าคลานไปทางด้านหน้า แล้วเปิดสะโพก หมุนสะโพกออก นับสี่ นับสาม นับสอง นับหนึ่ง ดึงเข่าไปทางด้านหน้า หนึ่ง สอง สาม สี่ เปิดสะโพก สี่ สาม สอง หนึ่ง อ่ะ คุณแม่ทำกับอ้ออีกสองรอบ แล้วเรามาสิ้นสุดกันที่ตรงท่าผ่อนคลายนะคะ เดินไปทางด้านหน้า นับสี่ หมุนสะโพก ทำสักสี่รอบ รอบสุดท้าย หมุนสะโพก แล้วค่อยๆนะคะผ่อนคลาย อย่าง curve walk เมื่อกี้ที่เท้าข้างหนึ่งนะคะ ที่คุณแนะนำอยู่บนทางเท้า เท้าอีกข้างหนึ่งพื้น เดินไปมาอย่างนี้ประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ นาที ไอเดินคลานเช่นเดียวกัน อย่างน้อยทำ สิบห้าถึงสามสิบ นาที